สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ รีบหาขิงมาติดบ้านเอาไว้ เพราะหากป่วยด้วยโรคเหล่านี้ขิงช่วยท่านได้ ไม่ต้องพึ่งยาไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขิงสมุนไพรที่นำมาใช้ในการประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู อีกทั้งมากไปด้วยสรรพคุณทางยาที่ช่วยในการรักษาโรคได้เป็นอย่างดี รสชาติเผ็ดร้อน แต่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย และหากท่านมีความระมัดระวังในการใช้อย่างเหมาะสม ขิงสมุนไพรพื้นบ้านของไทยจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านแบบธรรมชาติ ที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้เลยครับ และความรู้ต่อไปนี้เป็นการใช้ขิงเพื่อสุขภาพ ในการดูแลเมื่อเจ็บป่วยไปดูครับ เริ่มจากข้อแรก ลดความดันโลหิตในร่างกาย ความดันโลหิตสูงลดได้โดยการรับประทานขิง เพียงแค่ฝานขิงสดบางๆ ต้มกับน้ำพอประมาณนะครับ ดื่มทุกวันวันละ1แก้ว จะช่วยลดอาการความดันโลหิตสูงลงได้ ข้อที่ 2 ช่วยในการบรรเทาอาการไข้สูง นำเอาขิงสดมาคั้นให้ได้น้ำประมาณครึ่งถ้วยครับ ผสมกับน้ำอุ่น และน้ำผึ้งเพื่อลดความเผ็ดร้อนลง จิบบ่อยๆ หรือว่าดื่มวันละ 3 ครั้ง อาการไข้จะค่อยๆลดลง ข้อที่ 3 รักษาโรคหวัด ขิงนำมาใช้เพื่อรักษาอาการไข้หวัดมีเสมหะได้ โดยให้นำเอาขิงสดมาฝนกับน้ำมะนาวให้ได้น้ำข้นๆครับ ผสมเกลือลงไปเล็กน้อย รับประทานครั้งละ1ช้อนชาวันละ 2 ครั้ง ข้อที่ 4 ช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียน โดยการนำเอาขิงสดมาขูดให้เป็นฝอย จากนั้นก็นำมานวดบริเวณต้นขา กับรวมทั้งบริเวณที่มีเซลลูไลท์ เมื่อทำเป็นประจำก็จะช่วยลดความขรุขระของผิว ทำให้ผิวกลับมาสวยเรียบเนียนเหมือนเดิม ข้อที่ 5 ช่วยในการดับกลิ่นในช่องปาก นำเอาขิงนะครับมาคั้นผสมกับน้ำอุ่น ผสมเกลือลงไปเล็กน้อย จากนั้นเนี่ยก็นำมาบ้วนปาก เพียงแค่นี้ก็จะช่วยในการลดกลิ่นปากได้แล้วครับ แถมยังช่วยฆ่าเชื้อโรคในปากได้อีกด้วย ข้อที่ 6 รักษาอาการปวดฟัน นำเอาขิงแก่มาทุบให้ละเอียดครับ จากนั้นก็นำไปคั่วกับสารส้มจนเกรียม บดให้เป็นผง แล้วก็พอกบริเวณฟันที่ปวด วิธีนี้จะช่วยในการรักษาอาการปวดฟันให้หายเป็นปกติได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ หากมีโอกาสเนี่ยก็ควรจะไปปรึกษาทันตแพทย์ เพื่อหาสาเหตุและรักษาที่ต้นเหตุจะเหมาะสมมากที่สุดครับ ข้อที่ 7 แก้อาการสะอึก ให้นำเอาขิงสดนะครับ มาตำจนแหลก เพื่อคั้นเอาแต่น้ำ จากนั้นก็นำมาผสมกับน้ำผึ้งแท้เพียงเล็กน้อย คนให้เข้ากันแล้วก็ดื่ม สักพักอาการสะอึกจะหายไป และถึงแม้ว่าขิงจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายอย่างที่กล่าวมาครับ แต่ก็มีข้อควรระวังในการกินและการใช้ขิงอยู่บ้าง ซึ่งเราควรจะรู้เอาไว้ เริ่มจากข้อแรกครับ แม้ว่าขิงจะมีประโยชน์ แต่อย่าลืมว่าขิงนั้นมีฤทธิ์เผ็ดร้อน หากรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจจะทำให้เกิดแผลในช่องปากได้ ข้อที่ 2 ขิงมีสรรพคุณต้านการแข็งตัวของเลือด เพราะฉะนั้น หากคุณมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเลือด รวมถึงรับประทานยาสลายลิ่มเลือดอยู่ ไม่ควรจะรับประทานขิง หรือควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อนทุกครั้ง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านชอบรับประทานขิงกันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ